สร้างแบรนด์ลิขสิทธิ์ออนไลน์ของคุณเอง ไปขายในตลาดที่มีลูกค้าเยอะที่สุดในโลก ทำกำไรหลักแสนถึงหลักล้านต่อเดือน ผมกำลังจะมาพูดถึงการสร้างแบรนด์ลิขสิทธิ์ออนไลน์ของคุณเองครับ และก็จะพาไปขายในตลาดที่มีลูกค้าเยอะที่สุดในโลกด้วยนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาธุรกิจที่ใช่อยู่ ผมมีเคล็ดลับทำกำไรหลักแสนถึงหลักล้านต่อเดือนจากโลกออนไลน์ครับ เน้นนะครับว่าคือการทำกำไรไม่ใช่การทำรายได้ ซึ่งตัวนี้เป็นตลาดที่ยังมีคนเข้ามาทำกันน้อยมากๆ และนั่นคือการขายลิขสิทธิ์บนโลกออนไลน์ของเราเอง เราสามารถสร้างมันเป็น digital asset หรือทรัพย์สินดิจิทัลนะครับ ซึ่งมันจะสามารถสร้างครั้งเดียวขายได้ตลอดไป ปั๊มรายได้ให้คุณได้ ถึงแม้เราจะเลิกทำไปแล้ว และนั่นนะคือ passive income ของโลกดิจิทัลนั่นเองครับ มันจะเป็นการสร้างลิขสิทธิ์แบบง่ายๆ ชนิดที่คุณคิดไม่ถึง คนใช้คอมไม่เป็นไม่มีพื้นฐานก็ทำได้ไม่ยากเลย ซึ่งผมจะบอกถึงวิธีการทำโมเดลธุรกิจเพิ่มเติมด้วย ซึ่งเป็นการทำแบบไม่ต้องลงทุนเองผลิตเอง แต่เราจะไปเป็น partner ด้วยกันกับทั้งโรงงานและโลจิสติกนะครับ ซึ่งพอเราขายได้แล้วเราค่อยจ่ายค่าของให้เขา ฟังดูดีนะนะครับ แต่มันยังไม่หมดนะ เพราะมันมีเหนือกว่านั้นขึ้นไปอีก คือคุณไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่ง คุณไม่ต้องคุยลูกค้า ไม่ต้องดูแลลูกค้า ไม่ต้องวิ่งหาลูกค้า ไม่ต้องสร้างเครือข่ายทำการตลาดยิงโฆษณาทำคอนเทนต์ ไม่ต้องมีแอดมิน ไม่ต้องขาย ไม่ต้องไลฟ์ไม่ต้องทำเว็บไซต์ sale page และทั้งหมดนี้เนี่ยข้อดีของมันคือคุณลงทุนด้วยเงินศูนย์บาทครับ ถ้าคุณกำลังหาวิธีสร้างรายได้อยู่ แต่ทางเลือกมันเยอะเกินแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นที่ไหน ผมและทีมงานเนี่ยลองทำมาให้หมดแล้วนะครับ และจะเอาประสบการณ์จริงที่เจอมามาแชร์ให้คุณได้ลองถูกเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดเองอีก มากกว่านั้นคือคุณจะทำจากไหนเวลาไหนก็ได้ และนั่นหมายถึงคุณจะมีไลฟ์สไตล์มีชีวิตอิสระแบบที่คุณอยากได้ได้เลย ผมไม่ได้แค่จะมาบอกวิธีทำเงินได้เยอะๆนะครับ แต่คิดเผื่อมาเลยว่าจะหาเงินได้แล้วต้องมีเวลาใช้ด้วยนะ ผมมีจัดงาน TungLak ออนไลน์ในหัวข้อ Digital Fastbook นะครับ เป็นงานสัมมนาออนไลน์ดูจากที่ไหนก็ได้ งานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ อยากให้ทุกคนมาเข้าชมและได้ประโยชน์กันนะครับ และในงานนี้ผมจะมาแชร์วิธีการสร้างแบรนด์ลิขสิทธิ์ออนไลน์บนตลาดที่มีลูกค้าเยอะที่สุดของโลก บอกเคล็ดลับตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยตั้งแต่คนไม่มีพื้นฐานจนถึงวิธีการทำกำไรได้หลักแสนหลักล้าน ให้คุณได้รู้ทุกเคล็ดลับครับ มางานนี้จะไม่ใช่แค่ได้ความรู้นะครับ แต่ที่สำคัญกว่าคือในงานจะมีของแจกให้สำหรับท่านที่มาเข้าร่วมงานด้วย ทั้ง template สำหรับการสร้างงานลิขสิทธิ์ในเวลาไม่กี่นาที และโปรแกรมหาของขายดีที่คุณเอามาใช้งานได้ทันที ถ้าสนใจกดลงทะเบียนได้เลยครับ แล้วเจอกันในงานครับ